เนื่องจากพวกอินเดียกับอิหร่านหรือเปอร์เซียปัจจุบันมีความสัมพันธ์กันดังนี้ และประวัติศาสตร์จึงสืบสาวไปได้ถึงบรรพชนของชนชาติทั้งสองและเรียกว่าชนชาติอารยันซึ่งเป็นชนชาติผิวขาว ผมสีทองตาสีฟ้า ประมาณ สามพัน ถึง สองพันห้าร้อย ก่อนคริสต์ศักราชพวกอารยันอยู่กันตามทุ่งราบอันกว้างขวางคือทุ่งออกซัสและจักซัส พวกอารยันเป็น
คนเถื่อนโนแมด
พวกพเนจรเลี้ยงสัตว์และมีวัฒนธรรมต่ำ แต่สิ่งที่ดีอันทำให้พวกอารยันมีชัยเหนือพวกทราวิด คือเผ่าอารยันยังอยู่ในสังคมบุพการ ไม่มีทาสหรือมีเพียงเล็กน้อย และปกครองกันด้วยประชาธิปไตยของชาติกุล ซึ่งสมเด็จพระมหาสังฆราชเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเรียกว่าสามัคคีธรรมการปกครองอย่างนี้ทำให้มีกำลังรบพุ่งอย่างสูง เพราะไม่เกิดการขัดแย้งภายในด้วยการมีทาสส่วนพวกทราวิดนั้นอยู่กันเป็นรัฐแล้วซึ่งอาศัยแรงงานทาสเป็นส่วนใหญ่และน่าจะปกครองแบบราชาธิปไตย พวกทาสมีความขัดแย้งกับพวกนายที่เป็นทราวิด การรบของพวกทราวิดจึงอ่อนแต่ข้อสำคัญที่สุดคือพวกอารยันชำนาญการใช้ม้าในการรบมากแต่ชาวทราวิดใช้ม้าในการรบไม่เป็น ชาวทราวิดจึงอาจจะต้องยอมจำนนต่อกองทัพม้าของพวกอารยัน อย่างไรก็ตามเราทราบว่าพวกชิยองนูหรือมองโกลยังชำนาญในการใช้ม้ายิ่งกว่าพวกอารยันมาก พวกอารยันไม่อาจสู้พวกมองโกลได้ มีหลักฐานหลายครั้งในประวัติศาสตร์แสดงว่าพวกอารยันอพยพลงมาทางใต้เพราะถูกพวกมองโกลบุกเอาจากทางเหนือก่อนที่พวกอารยันจะอพยพลงมาจากลุ่มแม่น้ำทั้งสองนั้น ที่ราบสูงอิหร่านยังเป็นที่ตั้งของวัฒนธรรมที่น่าจะสืบสกุลทางมารดาแมทธิอาคันและชาวพื้นเมืองบูชาเทวดานาคเหมือนชาวพื้นเมืองที่ไม่ใช่อารยันของอินเดีย ศาสนาดั้งเดิมของพวกอินโดยูโรเปียน นับถือเทวดาประจำธรรมชาติเท่านั้น อาทิ ท้องฟ้าดวงอาทิตย์ลมเหล่านี้เป็นต้น และพวกนี้นับถือศาสนาบูชาไฟด้วย แต่ถ้าว่าพวกอินโดอิราเนียนที่ยังไม่แยกออกจากกันเป็นสองพวกยังรู้จักลัทธิบูชาโสมอีกนอกเหนือไปจากลัทธิบูชาไฟที่เก่าแก่กว่าและรู้จักเทวดาชั้นสูงนอกเหนือไปจากเทวดาประจำธรรมชาติที่เก่าแก่กว่าแล้วด้วย คำว่าเทโวหรือไทวะนี้ ต่อมาเมื่อพวกอารยันมีวัฒนธรรมสูงเข้าก็เปลี่ยนเป็นคำใหม่ว่าอสุราเทพวรุณเป็นประมุขของเทวดาที่คุ้มครองจริยธรรมเหล่านี้ ในทำนองเดียวกับที่พระอินทร์เป็นประมุขของเทวดาประจำธรรมชาติที่เก่าแก่กว่า เทพพวกไทวะได้แก่พระอินทร์กับพระนาสัตยะคู่กัน เทพพวกอสุราได้แก่วรุณกับมิตรคู่กัน ปรากฏว่าศาสนาบูชาอสุรานี้ฝังรกรากในอิหร่านหรือเปอร์เซีย ชาวอิหร่านณขณะนี้มีการเลี้ยงวัวและทำกสิกรรมเป็นส่วนใหญ่ แต่ศาสนาบูชาไทวะเป็นของพวกอินโดอิราเนียนที่ยังเจริญไม่เท่าและมีอาชีพทางปล้นสะดมแต่นี้ศาสนาทั้งสองจึงไม่ลงรอยกัน ศาสนาหนึ่งกลายเป็นมีเทวดาเป็นยักษ์ของอีกฝ่ายหนึ่ง คำว่าอสุราเลยกลายเป็นหมายถึงยักษ์ไปสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาไทวะ ครั้งนี้เป็นด้วยคนทะเลาะกันแท้ๆเทวดาเลยพลอยเป็นอริกันไปด้วย ผู้เขียนจึงวางหลักไว้ว่าศาสนาคือเงาในกระจกของระบบสังคมนั่นเอง อย่างไรก็ตามศาสนานับถืออสุราและไทวะก็มีทั้งในอินเดียและอิหร่าน อินเดียเป็นฝ่ายไทวะอิหร่านเป็นฝ่ายอสุราดังนั้นเมื่ออินเดียกับอิหร่านกระทบกัน ต่างฝ่ายต่างก็พยายามทำลายศาสนาของกันและกัน แต่นี่เป็นเรื่องชั้นหลังเท่านั้น เพราะปรากฏว่าในคัมภีร์พราหมณะอสุราก็ยังถูกเชิดชูว่าสูงกว่าเทวะในความเจริญรุ่งเรือง และทั้งในพระเวทกับปุราณะต่างๆก็ถือกันว่าอสุราเป็นเชษฐาของเทวะทั้งหลายอันหนึ่งวิธีอุปนัยนะหรือประเพณีเข้าบวชเป็นพรหมจารีนั้นมีตรงกันทั้งในพระเวทของอินเดียและอเวสตะของอิหร่านเทวดาในคัมภีร์พระเวทมีวรุณมิทระอิน นาสัตยะและยมะแต่ในคัมภีร์อเวสตะมีอหุนมัสดามิทระวริฏฐันนาสัตยะ กล่าวคือในกรณีนี้เป็นปีศาจและยมะ อย่างนี้ก็เห็นได้ว่าวัฒนธรรมอารยันในสมัยโบราณของอิหร่านกับอินเดียไม่ใคร่ผิดกันเท่าไหร่นะ การบูชาเทพมิตระนี้แพร่ไปสู่กรีกและโรมันด้วยและพวกอิหร่านกับอินเดียก็ต่างประณามเทวดาของกันและกัน อินเดียถือว่าอหุนมัสดาคืออสุราแต่อินเป็นเทวดาส่วนเปอร์เซียก็ถือว่าอินคืออหิรามันซึ่งเป็นมารของพวกเขาแต่อสุราหรืออหุนมัสดาเป็นเทวดา เทวดาที่เก่าแก่ที่สุดของพวกอารยันน่าจะเป็นต้นบรรพชนของเขาและมีคู่ตรงกับฟ้าดินหรือหยินหยางของชนชาติไตจีนคำว่าทยาวปิตาของพวกอารยันคือเทวดาประจำฟ้า ตรงกับเทพซิอุสของพวกกรีก สัญลักษณ์ของทยาวคือวัวตัวผู้สีแดงเข้มที่กำลังเปล่งเสียงลงมาสู่พื้นดินอย่างหนึ่ง คล้ายอสนีบาตอย่างหนึ่งอำนาจก่อให้เกิดพืชพันธุ์ธัญญาหารงอกงามของฝนอย่างหนึ่ง และฟ้าร้องอีกอย่างหนึ่งคืนวันที่ท้องฟ้ากระจ่างมีดาวระยิบระยับงดงามก็เป็นสัญลักษณ์ของทยาวด้วยคู่ของทยาวปิตาหรือฟ้าคือปฐวีมาตาหรือดินเป็นเพศหญิง เทวดาคู่หญิงชายนี้มีนามว่าทยาวาปัทวีหรือพ่อแม่ของมวลมนุษย์ซึ่งมีบทสวดสรรเสริญหกบทด้วยกัน แม้พวกอารยันจะปรากฏในโฉมหน้าของประวัติศาสตร์เป็นชนชาติที่อยู่ในระบบสังคมพ่อเป็นใหญ่แพทย์อาคันก็ตาม เมื่อนักวิทยาศาสตร์สังคมศึกษาวรรณคดีของพวกอารยันกรีกอาทิเช่นอีเลียดและโอเดสซีและก็เกิดความตระหนักว่า ในเมื่อบุพกาลพวกนี้เคยมีหญิงเป็นใหญ่มาก่อน ปรากฏว่าในกรุงเอเธนและโรมมีการบูชาเทวดาผู้หญิงเพื่ออ้อนวอนขอให้ลูกดกหรือพืชผลสมบูรณ์และมีการเสพเมถุนอย่างสัมสอนเช่นในลัทธิสักตะด้วย เทวดาผู้หญิงของพวกอารยันมีเฮราวีนัสและเอเธนซึ่งเป็นเทพีของพวกกรีก ระหว่างที่พวกอารยันยังอยู่ทางทุ่งราบตั้งแต่ด้านเหนือของทะเลสาบแคสเปียนกลางคือลุ่มน้ำโวกาถึงด้านตะวันออกนั้นเขามีต้นบรรพชนชายชื่อว่ากาสยปะเทพบิดร หรือประชาบดีซึ่งเทียบได้กับเทพทยาวนั่นเอง คำว่าประชาบดีก็ระบุชัดว่าได้แก่ประมุขของเผ่าอารยันนั่นเอง หาได้ชื่อพิเศษอะไรไม่ อีกชื่อหนึ่งของประชาบดีคือเทพบิดรนั้นก็ชี้ถึงระบบนับถือพ่อเป็นใหญ่ด้วยซึ่งตรงกับระบบสังคมของพวกอารยัน ผู้เขียนจึงได้ตั้งเป็นหลักไว้ว่า ศาสนาคือเงาในกระจกของระบบการปกครองเทพบิดรนี้ตรงกับจูปิเตอร์ของโรมันและซูอุสของพวกกรีก คำว่าปิตุหรือปเตอร์ ในภาษายุโรปเป็นคำคำเดียวกันและคำว่าปิตุโลกก็หมายถึงโลกของบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วหรือโลกวิญญาณนั่นเอง สังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่นี้สะท้อนออกมาเป็นการที่พวกอารยันนิยมการมีบุตรชาย โดยถือว่าคนเราเวลาตายจะเดินทางไปสู่ปรโลกผ่านแม่น้ำชื่อปุตตะ คนที่มีบุตรชายจึงจะผ่านแม่น้ำนี้ไปได้ ส่วนคนที่ไม่มีบุตรชายจะต้องไปตกนรกชื่อปุตตะเช่นเดียวกัน ดังนี้ก่อนที่พวกพราหมณ์จะออกบวชและสละโลกถือเพศพรหมจรรย์จึงต้องแต่งงานและมีบุตรชายสืบสกุลเสียก่อน อันหนึ่งการฆ่าบุตรบูชาไฟก็ถือกันว่าเป็นพลีกรรมอย่างสูงสุดและอานิสงส์แรง มเหสีของพระกัสยปะเทพบิดร คือนางอธิติซึ่งได้แก่ปฐวีมาตาหรือเจ้าแม่เฮรา มเหสีของมหาเทพซิอุสนั่นเอง พระเทพบิดรกับนางอธิตินี้พวกพราหมณ์กล่าวกันว่าให้กำเนิดเทวดามนุษย์แพทย์มนพ นาคครุฑปีศาจและสรรพสัตว์ทั้งปวง จึงน่าจะเป็นเพศคู่ที่สร้างโลกเช่นหยินหยางของจีนและปลุดประกิจของทราวิตนั่นเอง พระเทพบิดรและนางอธิตินี้ให้กำเนิดเทพองค์สำคัญของพวกอารยันคืออัคคณี ได้มีคำกล่าวไว้ในฤคเวทว่าพระอัคคณีเป็นเทพประจำไฟที่เป็นพลีกรรม เป็นรองก็แต่พระอินทร์ ไม้ฟืนและขีหรือเนยที่หลอมละลายเป็นภักษาหารของพระองค์ พระองค์เป็นเทพที่เหล่าประชาเชื้อเชิญให้ดื่มน้ำโสมร่วมกับเทพองค์อื่นๆ พระองค์ทรงค้ำจุนท้องฟ้าไว้ด้วยควันไฟเป็นผู้นำพลีกรรมไปสู่สวรรค์ และนำถวายเทพลงมาด้วยราชรถอสินิบาตสีทองคำพระองค์ทรงเป็นราชโอรสของทยาวปิตาและอธิติมาตา พระองค์ทรงหนุ่มแน่นอยู่เสมอด้วยว่ามีผู้ทำให้เกิดใหม่ขึ้นทุกๆวันด้วยไม้สองอันสีกันซึ่งเรียกว่าบิดามารดาหรือมารดาเฉยๆ พระองค์ทรงเป็นโอรสของพลังงานในการสีไฟเกิดในสวรรค์ชั้นสูงสุดจะถูกนำลงมาโดยมาตลิสวรรณซึ่งมีชื่อเรียกว่าพราหมณ์ดังนั้นมาตลิสวรรณจึงเป็นเทพคู่กับนักบวชในมนุษยโลก ในภูริทัตชาดกปรากฏคำกล่าวไว้ตรงกับในพระเวทว่า พระอัคคณี บังเกิดมาแต่ชนกอันมหัศจรรย์ทั้งสองซึ่งพราหมณ์ได้จัดให้วิวาแล้ว กล่าวคือไม้สองอันถูกัน องค์พระอัคคณีผู้ไพโรจน์จึงมีมาก แล้วพระองค์ผู้เป็นโอรสก็เสวยผู้เป็นชนกทั้งสองเสียสิ้น โปรดสังเกตว่าแม้ตอนนี้ความสำคัญของพวกพราหมณ์ก็ถูกระบุไว้แล้ว ในอัคคัญยสูตรปาที มีข้อความเล่าถึงยุคดึกดำบรรพ์และแจ้งว่าเมื่อมีมนุษย์ขึ้นในโลกแล้วคนแรกที่สุดของการออกบวชเรียกว่าพราหมณ์ ความจริงหมอผีที่ประจำเผ่าชนต่างๆทุกเผ่าก็คือพราหมณ์นั่นเอง และเป็นผู้นำประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งในกรณีของพวกอารยันได้แก่การบูชาไฟพวกอิตาเลียนหรือโรมันกับพวกกรีกก็มีคำเรียกนักบวชที่นำในการบูชาไฟใกล้เคียงกับคำว่าพราหมณ์ และสองชนชาตินี้คงโยนเครื่องเซ่นเข้าไปในไฟพลีกรรมต่อเทวดาเช่นเดียวกันกับพวกฮินดูเหมือนกัน มีหลักฐานระบุว่าคำว่าพระหัตถปติ หรือพระรหัสบดีนี้ มาจากคำว่าพราหมณปติแปลว่าเจ้าแห่งมนต์ พระหัสบดีนี้เป็นพราหมณ์คนแรกดังกล่าวและเป็นผู้ให้กำเนิดพราหมณ์ทั้งหลาย ก่อนคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อย ปีพราหมณ์ยังคงอยู่ในสภาพหมอผีประจำเผ่าชนอยู่ แต่เขายังไม่มีเทวรูปสำหรับบูชาและเพิ่งมีความคิดเห็นอย่างตื้นๆว่าคนเราที่ตายไปแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีก แต่ถ้าผู้ใดประกอบกุศลกรรมไว้จะไปสู่ปิติโลกหรือโลกวิญญาณซึ่งจะไม่เกิดแก่เจ็บตายหรือประสบอมฤตภาพ immortality ความคิดเห็นอย่างนี้จึงแพร่สะพัดไปในหมู่พวกกรีกพวกโรมันและชาวยุโรปทั่วไป ส่วนความคิดเห็นเรื่องกรรม และเรื่องสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดนั้นพวกอารยันในอินเดียได้จากทราวิดและพวกโปรโตออสเตรลอยแต่นี้ความคิดอย่างนี้จึงไม่มีในหมู่พวกฝรั่งชาวยุโรปเลย พราหมณ์อารยันนับถือเทวดากลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคำสวดสรรเสริญเทวดาเหล่านี้ไว้ในฤคเวทที่ศาสตราจารย์แม็กซ์มุลเลอร์กล่าวว่าเป็นบันทึกคำพูดที่ดั้งเดิมที่สุดของพวกอารยัน ฤคเวทแบ่งเทวดาต่างๆไว้เป็นพวกๆในนี้คือ กเทวดาบนดินปฐวีสถานได้แก่ปฐวี อัคนีโสมะพระหัตถปติและแม่น้ำต่างๆขอเทวดาในอากาศ อันตกะลิกฎสถานหรือเทวดาในภูมิกลางมัธยมสถาน ได้แก่อินรุทระวายุ วาตะปชัญญะ อาปาและมาตลิสวัน คอเทวดาบนฟ้าทยุสถาน ได้แก่ทยาววรุณมิตระสุริยะสวิตรีปูสัน วิษณุอาทิตย์อุสาและอัศวิน สำหรับเทวดาบนดินมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ปฤทวีคือเทวดาผู้หญิงคู่กับทยาวดังกล่าวมาแล้ว นี่เทียบได้กับพระกิจของพวกทราวิด และได้แก่เจ้าแม่สวัสดีของพวกฮินดูในชั้นหลังนั่นเอง ในอถรรพเวทมีคำสวดสรรเสริญปฤทวีหรือแม่ธรณีว่า สัจธรรมอันสูงส่งและเที่ยงตรง เป็นที่น่าเกรงขามก็ดี การนอบน้อมบูชาพระเป็นเจ้าและการชำระล้างบาปก็ดี ความศักดิ์สิทธิ์และพลีกรรมทั้งปวงก็ดี ล้วนค้ำจุนโลกนี้ไว้ ขอให้พระนางผู้เป็นแม่ยานางของสิ่งทั้งปวงที่มีมาแล้วและที่จะมีขึ้นต่อไป แม่ธรณีของเราจงช่วยให้เรามีที่ดินอันกว้างใหญ่ไพศาลเถิด ดูก่อนพระนางผู้ยังให้ผู้คนทั้งหลายพ้นไปจากแอก ผู้ยังให้เกิดเหล่าภูเขาและลำห้วยลำธารมากมายเป็นปานกัน และให้กำเนิดสมุนไพรที่มีคุณนานาประการ ขอพระนางแม่ธรณีของเราจงแผ่ขยายออกไปและให้ผลสมบูรณ์เพื่อประโยชน์ของเราเถิด ดูก่อนแม่ธรณีผู้รองรับมหาสมุทร แม่น้ำและน่านน้ำต่างๆผู้ให้กำเนิดอาหารและผู้คนทั้งปวงและช่วยให้ทุกสิ่งที่หายใจและขยับเขยื้อนได้สามารถไหวตัวอย่างเร่งรีบ ขอพระนางพระองค์นั้น จงช่วยให้เราได้วัวควายและอาหารได้เถิด พระนางองค์ใดในเบื้องแรกเป็นน้ำในมหาสมุทรและมีเหล่ามุนีคอยเฝ้าติดตามด้วยสาย พระนางองค์ใดมีสัจจะห่อหุ้มดวงใจที่เป็นอมฤตไว้และสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นสูงสุด ขอพระองค์นั้นจงบันดาลความรุ่งเรืองให้เกิดแก่เราและช่วยให้เราดำรงอยู่ในสภาพอันเลิศโดยสถาพร ดูก่อนแม่ธรณี ให้เหล่าภูเขาน้อยใหญ่ขุนเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ และป่าไม้น้อยใหญ่ของพระนางจงเป็นที่น่ายินดีเถิด ด้วยว่าบนแผ่นดินอันมีสีน้ำตาลสีดำสีแดงและมีรูปร่างนานาสารพันนี้แหล เราได้ยืนมั่นอยู่โดยไม่มีพ่ายไม่ยับเยินไม่บาดเจ็บล้มตาย ส่วนใดก็ดีเป็นกลางตัวของพระนางเป็นสะดือของพระนางส่วนใดก็ดีเป็นที่บังเกิดของเครื่องดื่มต่างๆ จงช่วยให้เราได้ตั้งอยู่ณที่นั้นเถิดและจงเมตตาเราด้วย แผ่นดินเป็นมารดาตัวเราเป็นบุตร ประชัญญะเป็นบิดาขอให้พระองค์อำนวยความอุดมสมบูรณ์แก่เราได้เถิด ขอให้พระแม่เจ้าธรณีผู้เป็นที่อาศัยอยู่ของประชากรที่พูดภาษาต่างๆกันและมีขนบประเพณีต่างๆกันตามถิ่นฐานที่อยู่ จงอำนวยความมั่งมีสีสุขแก่ตัวข้าดังธารน้ำนับพันเสมือนหนึ่งวัวนมที่ไม่ดื้อด้านท้อถอยอำนวยนมให้นั้นเถิด ไม่ว่าจะเป็นณละแวกบ้านใดหรือที่ประชุมและสังคีตหรือสภาใดๆในโลกนี้ เราก็ขอกล่าวสรรเสริญพระนางตลอดไป ดูก่อน แม่ธรณีจงช่วยเราได้มีถิ่นฐานที่อยู่เป็นหลักแหล่งมั่นคงได้เถิด ดูก่อนมหามุนีเพื่อเป็นไปตามประกาศสิทธิ์ของสวรรค์จงช่วยให้เราได้มีรกรากอันมั่งคั่งสมบูรณ์ได้เถิด